ก็วันนี้พี่หนานเกิ้มจะเอาเนื้อน่องลายนี่แหละครับ มาทำเมนู เนื้อน่องลายลวกจิ้มซอสมะขาม จิ้มครับจิ้ม โอ้โหเหนียวอีเลยเหรอ นะครับเหนียวมาก เหมาะกับการเป็นน้ำจิ้มซอสมะขามครับเป็นซอสครับมันต้องเหนียว สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานครับปากับปีหนานเกิมแหมแล้วครับของกินลำยุติคนมากครับโอ้นั่งดีๆกาอู้กันเนาะวันนี้ปีหนานเกิมนำเสนอเมนูที่เป็นตีฮอตฮิตโอ้ทรงผมปุ๊นะครับขับรถไปกาด <laughs> สาผมและขี่รถไปกาดครับหัวมัวไอ้ปุ๊หน่อยนะครับ ก็วันนี้นำเสนอเมนูที่ทุกคนสนใจมากๆนะครับในช่องเฮือนมงคล Channel ของเขานะครับมีคนดูเยอะๆนะครับแล้วก็ว่า จะเนี่ยขายตัวครับแต่วันนี้ขอบิดบิดไปนิดนึงนะแล้ววันนี้เขาจะมาทำเมนูนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเนื้อน่องลายครับอ่าหรือปีน่องนั่นเองครับวันนี้เขาจะเอามาทำเป็นลวกจิ้มครับกับน้ำจิ้มซอสมะขาม เนื้อน่องลายนะครับเวลาเราซื้อมาลวกจิ้มเนี่ยจะต้องอ่าเอาอันใหญ่หน่อยนะครับคือคือเนื้อเนื้อน่องลายอันใหญ่หน่อยนะครับเพราะเราจะต้องมาแจ๊ะพวกนี้ครับแจ๊ะก็คือการตัดออกนะครับตัดออกบางส่วนที่มันเป็นเอ็นนะครับที่มันจะออกเหนียวๆพวกนี้ครับก็เหลือให้เปลือเป็นเป็นจีนกุ้มดุมจีนะครับจริงๆนะจีนเนี่ยครับถ้าเขาแจ๊ะไอ้ที่เป็นเอ็นออกแล้วเขามาลาบนะครับเหนียวมากขนาดเลยนะครับก็วันนี้เป็นอันเกิมจะเอาเนื้อน่องลายนี่แหละครับมาทำเมนู เนื้อน่องลายลวกจิ้มซอสมะขามอ่าอ่าอ่าเน็ตขนาดนะครับอร่อยมากๆนะครับแต่วิธีการของทำปีหนามเกิมจะบัดซอยแล้วเอาไปลวกเลยนะครับเอาซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะมามักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพื่อจะให้เนื้อนั่นมันนุ่มขึ้นไปแหมครับแล้วก็เวลาเขากินมันจะอร่อยมากยิ่งขึ้นมีรสชาติมากยิ่งขึ้น ทำให้การกินแล้วก็ซอสมะขามของเขาที่เขาทำเสริมไปแหมคือเป็นน้ำจิ้มนั้นอร่อยมากยิ่งขึ้น เอาละครับเดี๋ยวปีหนันเกิมจะใช้เวลาในการซอยอยู่สักสักกำหนึ่งนะครับหลังซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะมาดูวิธีการมักกันว่าเขาจะใส่อะไรอย่างพ้องในการมัก เนื้อน่องลายลวกจิ้มครับ อ่ะต่อไปครับ ว่ากันเลยว่าจะป้าเพื่อเพื่อนๆมาดูตอนมักเลยเรามาดูตอนซอยจีนกันครับซอยจีนเนื้อน่องลายนี่ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นปีน่องเนาะบ้านเฮาห้องปีน่องเลยนะมันยาวจุโลเจียครับเขาก็หั่นตัดแนวขวางที่เลยขวางตัวจีนไปเลยครับมันก็จะเปื่อยมากยิ่งขึ้นวิธีการ ในการตีจะ ซอยเนื้อน่องลายนะครับซอยให้เป็นตีนน้อยๆนะ นะครับซอยบางๆ เอ็น เอ็นในเนื้อน่องลายนี่จะบอกค่อยเหนียวสักตัวใดนะครับ เหนียวไปเยอะเนาะ กินได้อยู่ กินล้ำอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีบางเส้นในตรงนี้นะครับ มันจะเหนียว เขาก็เดี๋ยวเขาก็ตัดขว้างไปเหียนะครับ อืม โอเคครับ เขาก็จะซอยประมาณนี้ครับ จนเสร็จเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการมักกันเลยครับ อ่า มาครับ ได้ถึงเวลาจะมามักกันแล้วครับ เราจะคือมันได้อรรถรสในการตีว่าเวลาเขากินลวกไปเนี่ยมันจะได้เหมาะๆครับ มันจะได้มีรสชาติแหมน้อยนะครับ อย่างแรกที่เป็นปีนันเกิมจะใส่เข้าไปนั่นก็คือรากผักชีตุ๊บนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็มักนะครับ การมักลวกนะครับ จะต้องนักเครื่องน้อยเนอะ เพราะว่าเวลาเราไปลวกเนี่ยครับ มันจะละลายตัวน้ำไปแหมเยอะอยู่นะครับ รสชาติจะหายไปเยอะหนึ่งครับ ใส่ผงปรุงรสครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แต่ถ้าเขามักปิ้งนี่ต้องเบาๆหน่อยนะ มักปิ้งนี่เค็มเลยนะครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้ามักลวกเนี่ยนักนักได้เลย นักได้เลย <coughs> อ่า ต่อไปซีอิ๊วขาวครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอย อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ อย่างต่อไปนะครับ นี่ครับ น้ำตาลครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ น้ำตาลนะ นะเข้าไป พอเราไม่ได้เอาไปทอด ไม่ได้ไปปิ้ง จะได้แล้วมันตึ้มจีไหมครับ แต่มันจะทำให้เนื้อนุ่ม และอย่างสุดท้ายนะครับ ที่เราจะใส่ลงไป นั่นก็คือ เกลือนะครับ เกลือครับ เกลือ นี่ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ <laughs> เอาไว้เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะล่ำเนาะ เอ๊ะ ครับ แล้วก็คนครับ นี่ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อจะมักครับ เราจะใช้เวลาในการมักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเขาใส่น้ำตาลเยอะ ไม่ต้องกลัว นุ่มแน่นอน นุ่มแน่นอน เออ เอา เอาไปแหมสูตรนะครับ มีแหมย่างหนึ่งดีจะใส่ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ก็ได้ว่าจะบอกแล้วนะ บอกก็ได้ครับ นี่ครับ แป้งมันครับ แป้งมัน ใส่ลงไปครับ จะทำให้เนื้อนุ่มมาก เอาละครับ เพราะเราไม่ได้เอาไป นี่เนาะ เราไม่ได้เอาไปอย่างก็ไปต้มชาบู เอาไปนั่นนะครับ ถ้าเอาไปลวกเยี่ย เอาไปทำเป็นเนื้อก๋วยเตี๋ยว นี่เนาะ เนื้อลวกจิ้มนี้นะ คือขนาดนะครับ อืม แล้วมันก็จะทำให้นุ่มมาก มากถึงมากที่สุดเลย เอาละครับเนาะเดี๋ยวเราพักเนื้อไว้ ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลวกพร้อมกับ มาทำน้ำจิ้มซอสมะขามแบบสูตรเด็ดของพี่หนันเกิมเลยครับอ่ะพักไว้สักครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ เอาละครับได้เวลาในการมาทำ น้ำจิ้มซอสมะขามครับวันนี้เราจะทำให้ดูครบสูตรเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปทำได้แล้วก็สามารถเอาไป ทำกับ จิ้นลวกหมูลวก ทำกับลูกจิ้นเนี่ยนะครับได้หลายเมนูเลยนะครับอย่างแรกที่เขาใส่ลงไปเนี่ยก็คือน้ำเปล่า เอาละนะครับใส่น้ำเปล่าเสร็จ ก็มาใส่มะขามเปียกนะมะขามเปียกนี่ใส่เป็นก้อนลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวเขาเขาจะเคี่ยวสักกำให้มัน ให้มันออกน้ำนะครับให้มันออกน้ำ แล้วเขาจะมาชิมดูว่ามันเปรี้ยวขนาดไหนครับเขาถึงจะใส่ น้ำตาลลงไปเพิ่มได้ นะครับ อืมหอมกลิ่นมะขามขนาดเลยครับ แต่ถ้าไข่ใบยางเงี้ยจี้เอาไปแจ่น้ำก่อนก็ได้นะครับเอาไปแจ่น้ำก่อนก็ได้ เอาละครับเริ่มเหนียวแล้วเห็นก็เพื่อนๆนี่เริ่มเหนียวแล้วนะครับนี่มันจะเร็วกว่าที่เขาอันอย่างก็ เขาเอาแจ่น้ำมาได้นะครับถ้าเขาเคี่ยวเอี่ยมันจะเร็วกว่า อืม อ่าเขาได้ตอนนี้เขาได้น้ำซอสมะขามมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้ซอสมะขามละเขาจะใส่ วัตถุดิบอันต่อไปนั่นก็คือ คือน้ำตาลมะพร้าวนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับเป็นก้อนที่นะครับ ใส่สองก้อนเลย อ่า ต่อไปมีหน้าที่ทำให้น้ำตาลมันละลายนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือประมาณ หนึ่งช้อนชา ถ้ามันแบบเค็มค่อยๆว่ากันไหม ต่อไปก็ คนจนน้ำตาลละลายนะครับ อ่าเอาละครับ ตอนนี้น้ำตาลกับ น้ำมะขามนะครับละลายไปด้วยกันละเราจะปิดไฟแล้วครับปอแล้วครับ ปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็บไดยุดเคี่ยวนะครับมันจะไหม้เนาะเคี่ยวเอาจนมัน มันบดเดือดเลยนะครับคือกระทะมันหายหายห้อนสักกำหนึ่งเนาะ กระทะมันบะเดือดนะครับถ้ามาอันนี้เดี๋ยวมันจะไหม้เป็นจุดๆนะ เอประมาณนี้นะครับเอาละมาใส่ ส่วนผสมอย่างสุดท้ายนั่นก็คือนี่เลยครับพริกป่นนะครับ กินเผ็ดก็ใส่เผ็ดครับกินบ่เผ็ดก็ใส่น้อยนะครับกินพอดีก็ใส่พอดีนะครับประมาณสองช้อนชานะครับ เอาละนะครับ แล้วก็คนนะครับ อืม นี่แหละครับน้ำจิ้มซอสมะขามนะครับ ทำประมาณนี้เอง ถ้าใครชอบเค็มหน่อยๆนะ ก็เพิ่มน้ำเพิ่มเกลือลงไปได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆนะครับเน้นมะขามก็เน้นมะขามนี่เนาะ ตามส่วนผสมไปเลยนะครับ อืมเรียบร้อยแล้วครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลวกจิ้นกันเลยครับ เอามาเข้าสู่ขั้นตอนของการลวกเนื้อน่องลายของเราครับก่อนที่เขาจะลวกเขาก็ต้องใส่สมุนไพรก่อนครับก็จะมีนี่เลยหากผักป้อมนะครับข่า เชือกไข่นะครับเชือกไข่ทุบๆๆใส่ลงไปครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแต้ๆอย่างกำหนึ่งนะครับแต่เขาจะเอา เนื้อน่องลายของเขาเข้าไปลวกครับเรามาดูว่าเนื้อน่องลายจะมีความสวยงามขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดความเปื่อยและรสชาติจะเป็นยังไงครับกับน้ำจิ้มซอสมะขามที่เขาทำไปตะกี้เหนียวข้นหวานส้มเผ็ดนะครับ อ่าเพื่อนๆมาดูนี่กันหมอนี่นะครับ เป็นไงพอครับเนื้อของเขามักสีสวยก็ครับสวยงามขนาดเลยครับสีแดงแดงเลยนะครับเป็นเนื้อน่องลายใหม่ๆเลยมาไปเอามาแต่เจ้านี่นะครับอืม ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ อ่าเขาจะ ตักลงไป ลวกนะครับ หม้อมันปลอซุกนี่เนาะเขาลวกมาปลอซุกเนี่ยนะครับ เห็นปากเอาเนาะ นี่เอาไว้เก็บไว้กินตอนเย็นนะครับเห็นปากนี่เอาไว้ลวกตอนเย็นเนาะ มันจะได้มีอันอย่างก็ มีน้ำลำยงลำไยเห็นหน่อยเพื่อแม่บ้านไปซื้อมาฮื้อนะครับ เอาละนะครับคนเลยครับคนเลยนะครับ ดูครับดูสีเนื้ออือนะครับสีชมพูเลยนะครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นจีนใหม่มันจะออกชมพูชมพูแต่ถ้าเป็นจีนเก่ามันจะออกดำๆนะครับ เวลามันเจอความร้อนเวลามันสุกนี่นะ อืม ดู สวยๆเลยสวยๆเลยครับเพื่อนๆครับน่ากินขนาด เนื้อน่องลายนะครับเนื้อน่องลาย อืม สีสันน่ารับประทานขนาดเลยครับ แต่ถ้าใครชอบแบบ มีเดียมแรนะ โมอี้ก็เอาแล้วนะเนาะ มีเดียมแรนะเดี๋ยวนี้นะโมอี้ก็เอาละนะครับแต่วันนี้แม่บ้านจะกินตัวนะครับแม่บ้านจะกินตัวก็เลยว่าเออเอาซุกให้น้อยนะครับเพื่อจะฮื้อนี่ครับไหนก็ นี่ครับฮื้อเนื้อลายมันขึ้นนะครับฮื้อลายมันขึ้นโอ้ของมันเด้งนะครับ อืม น่ากินมากคุณผู้ชม เมนูนี่นะครับรับรอง อร่อยเด็ดนะครับ กินตอนเย็นๆนี่หูยเปลืองขนาดนะครับเปลืองน้ำลำไยนี่นะ ก็เนาะ มีแต่ได้กระเสียงมัน ลวกประมาณสักสองนาทีถึงสามนาทีนะครับ แต่ถ้าไข่แบบลวกสะดุ้งก็ หมอให้มันเปลี่ยนสีก็กินได้เลยนะครับก็กินได้เลย น้ำขาวๆนี่ไม่ต้องตกใจเนาะสีขาวๆของน้ำเนี่ยนะครับ มันจะเป็น แป้งมันเนาะที่เขาใส่ลงไปนะครับ อืม เอาแล้วนะครับเนาะ น่าจะซุกพอดีแล้วนะครับถ้าซุกหนักกว่านี้ไปมันจะโฮดครับนี่ตักเพื่อนๆดูเหมือนกันพอละ ว้าวเนื้อน่องลายครับสวยงามเลยทีเดียว อู้ มาเอาละครับปิดไฟละ อืมเอากระชอนมาตักสินี่ครับตักออกเลย โอ้โหมันจะน้อยๆนะนี่นะ ปีน่องนะเนื้อน่องลายสองตีนมาได้นะครับ ได้นักขนาดนะครับอันนี้ น่าจะประมาณสักตีนหนึ่งนี่เนาะ ก็เกือบกิโลเหมือนกันเนาะแม่มันเนาะเขาซื้อมานี่นะ
สองร้อยมันโลสองร้อยห้าสิบเนาะ
อืม ครับ อืมดูครับเพื่อนๆครับอืม สุดยอดครับน่ารับประทานมาเดี๋ยวปีนันเกิ้มจะชิมเลยกันแล้วกัน
ลวกผักนะ
เกิ้มจะชิมเลยครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูว่ามัน ดูครับเนื้อน่องลายครับอืม ลายมันแสกโอ้ย เอาครับ พร้อม เนื้อน่องลายลวกจิ้มนะครับแต่อย่าบดจิ้มครับชิมเนื้อก่อนวันนุ่มอร่อยขนาดไหน อืม
เปื่อยขนาด
ถ้าแม่บ้าน กินบะเซี่ยงนี่นะปั่นตีนเต้ครับจริงๆแม่บ้านเป็นคนมักเนื้อนะครับอืมนุ่มเปื่อย เดี๋ยวเขามาจิ้มกับน้ำจิ้มของเขาครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเห็นก็น้ำจิ้มซอสมะขามของเขาสวยงามมากเลยครับแต่ถ้าเขาจะกินเลยเนี่ยเขาก็สามารถเอาผักป้อมต้นหอมใส่โรยลงไปหน่อยเพื่อเพื่อเพิ่มความหอมแต่ถ้าเขากินบะมดคือตักแบ่งเนาะคือตักแบ่งนะครับ มาเนื้อน่องลายไข่ยาจิ้มครับจิ้มโอ้เหนียวอีเลยเหรอนะครับเหนียวมากเหมาะกับการเป็นน้ำจิ้มซอสมะขามครับเป็นซอสครับมันต้องเหนียวเข้ากันขนาดเลยครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดสุดยอดหอมกำเลยไปแล้วนะท่านผู้ชมไปกินแบบจริงแบบจังมาเลยเอาตีนนี้เลยนี่ครับงามๆเหมือนกันเนื้อน่องลายครับลายแสกลายแสกจิ้มซอสมะขามเข้าไปซอสมะขามมันต้องยืดยืดที่ครับนี่ไม่ได้ใส่ชีสนะครับนี่บันเทิงบันเทิงจุบตีนจุบมืออืมเอาละครับกับเมนูวันนี้ครับเนื้อน่องลายลวกจิ้มซอสมะขามใครสนใจสามารถทำตามได้เลยครับมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงปีนันเกิมมาร์กไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับแต่แต่แล้วมาร์กไว้หนึ่งชั่วโมงครับพอลักไปรับครับแม่บ้านก็บอกห้องนะครับได้หนึ่งชั่วโมงพอดีเออมาเป็นอย่างครับก็ทำให้เนื้อนุ่มมากยิ่งขึ้นเอาละครับใครชอบ อี พี นี่ใครชอบเมนูนี่นะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับคือช่องเฮือนมงคล Channel นะครับในรายการอยู่ดีกินหวานนะครับวันนี้ปีหนานเกิมนำเสนอเมนูนี่เลยครับเนื้อน่องลายลวกจิ้มซอสมะขามพระพามแน่นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆครับอยู่ดีกินหวานกันทุกคนครับอย่าลืมนะครับเน้อให้กำลังใจกันเยอะๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับเนื้อน่องลาย